ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีและทักทายแฟนๆชาวลูกหนังทุกท่านที่ได้ติดตามการวิเคราะห์ฟุตบอลของศุภชัย บอลเด็ดมาโดยตลอดกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้กับโปรแกรมการวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผมและทีมงานก็ได้มีเกมในลีกหลักๆมาให้ได้ติดตามกันเหมือนเช่นเคยครับและถึงแม้ว่าอาจจะมีบางวันที่ในเกมลีกใหญ่อาจจะได้มีการลงสนามแต่ทว่าผมและทีมงานก็จะพยายามคัดสรรคู่ที่น่าสนใจและคู่ที่น่าจะทำกำไรมาฝากเพื่อนๆพี่ๆกันในทุกวันแน่นอนนะครับแต่ก่อนอื่นเราก็ไปสรุปผลของโปรแกรมฟุตบอลในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาก่อนสำหรับผลของโปรแกรมฟุตบอลในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาก็ถือว่าน่าเสียดายนะครับสำหรับแฟนๆชาวเดอะคล็อปที่ทีมรักอย่างหงแดงลิเวอร์พูลก็บุกไปแพ้กับคู่ปรับร่วมเมืองมาด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์และในส่วนเกมของเราที่เมื่อคืนที่มาตามเป้านั้นก็มีอยู่สามคู่ด้วยกันนะครับโดยในเกมคู่แรกครับปารีสแซงต์แชร์กแมงก็บุกไปเอาชนะลอริยองมาตามคาดด้วยสกอร์สี่ประตูต่อหนึ่งซึ่งในเกมคู่นี้ครับปารีสแซงต์แชร์กแมงก็ใช้โอกาสไม่เปลืองเลยนะครับเพราะจากเจ็ดประตูที่พวกเขายิงตกกรอบพวกเขาก็สามารถเปลี่ยนมาเป็นสกอร์ได้ถึงสี่ประตูก็จึงทำให้แนวทางของเราในคู่นี้ก็เข้าเป้าไปแบบจุกๆใสๆเลยนะครับเกมคู่ต่อมาครับก็เป็นทางฝั่งทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพวกเขาก็สามารถพลิกนรกกลับมาเอาชนะทีมบ๊วยของตารางอย่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไปได้ด้วยสกอร์สี่ประตูต่อสองและสำหรับแนวทางที่ผมให้ไปในคู่นี้นะครับก็ให้อยู่ทางฝั่งเจ้าถิ่นผีแดงในคู่นี้ครับส่วนอีกหนึ่งคู่ที่เข้าเป้ามาตามนัดนั้นครับก็เป็นอตาลันตาที่พวกเขาก็สามารถเปิดรังถล่มฟิออเรนติน่าไปได้ตามคาดด้วยสกอร์สี่ประตูต่อหนึ่งครับโดยทางฝั่งทีมเยือนก็มาเหลือสิบคนในนาทีที่ห้าสิบสามครับในเกมนัดนี้และสำหรับในเกมคู่นี้นะครับก็ไม่มีอะไรผิดพลาดเพราะทั้งด้วยผลงานในเกมนัดนี้อตาลันตาก็มาแบบเหนือๆอยู่แล้วครับหากพี่ๆท่านใดอยากได้ข้อมูลดีๆแบบนี้นะครับก็สามารถอัปเดตข้อมูลกันก่อนเตะได้เลยนะครับที่ ไลน์ ไอ ดี แอท เอส เจ็ดสี่ ตัวหรือสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่ลิงก์ใต้ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับและสำหรับโปรแกรมทั้งสี่คู่ที่ได้มีมาฝากกันซึ่งก็จะมีเกมที่ทางด้านเฮโรวีนจะเปิดรังพบกับทางด้าน พี เอส วี ไอนด์โฮเฟ่น เกมคู่ที่สองครับ รอแยล อันท์เวิร์พจะพบกับยูนิยง แซงต์ กิลลุสเกมคู่ที่สาม โก อเฮด อีเกิ้ล จะพบกับทางด้านเฟเยนูร์ดและเกมคู่ที่สี่ครับไบรตันจะพบกับทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้และก่อนที่เราจะไปฟังแนวทางกันครับก็ฝากกันไว้ด้วยกับช่องทางติดต่อ แอท เอส เจ็ดสี่ ตัวที่เราจะได้ใช้เป็นช่องทางในการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารกันเพิ่มเติมอีกทางนะครับกับเกมในคู่แรกสำหรับศึกเอเรเดวิซีฮอลแลนด์โดยเจ้าถิ่นเฮเรวีทีมอันดับที่สิบของตารางพวกเขาก็จะเปิดรังรับการมาเยือนของทางด้านจ่าฝูงของตารางอย่าง พี เอส วี ไอนด์โฮเฟ่น ซึ่งกับราคาไม้กั้นก่อนเกมในคู่นี้ก็เปิดมาอยู่ที่ราคาหนึ่งลูกควบหนึ่งลูกครึ่งสำหรับผลงานของฝั่งเจ้าถิ่นในตอนนี้ผลงานจากห้าเกมที่ผ่านมาพวกเขาก็เก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นโดยผลงานที่เหลือก็มีเสมอไปสองเกมแล้วก็แพ้ไปอีกสองเกมซึ่งกับผลงานในสองเกมหลังครับฮีเรวีนก็เพิ่งจะเปิดรังแพ้กับทางด้านอูเทคไปด้วยสกอร์สองประตูสามแต่ทว่าในเกมนัดที่ผ่านมาพวกเขาก็กลับมาแก้ตัวได้ด้วยการบุกไปเอาชนะเฮราเคิลมาด้วยสกอร์สองประตูศูนย์ก็จึงทำให้ผลงานภาพรวมในการทำเงินในช่วงห้าเกมหลังเจ้าถิ่นเฮโรวีนก็ยังสามารถทำกำไรให้นักทุนไปได้ถึงสองเกมและก็มีเจ๊าไปอีกหนึ่งเกมครับเรามาดูผลงานของฝั่งทีมเยือนกันบ้างนะครับสำหรับผลงานของฝั่งทีมเยือน พี เอส วี ไอนด์โฮเฟ่นในตอนนี้ผลงานจากห้าเกมที่ผ่านมาพวกเขาก็ยังสามารถเก็บชัยชนะมาได้ถึงสี่เกมซึ่งจากผลงานในสองเกมหลัง พี เอส วี ไอนด์โฮเฟ่นเองก็เปิดรังเอาชนะทางด้านไอแซคอักมามาด้วยสกอร์ ห้า ประตูหนึ่ง และก็ปิดท้ายด้วยการเอาชนะวิเทสอาร์เนมมาด้วยสกอร์ถึง หก ประตูต่อศูนย์ซึ่งก็จึงทำให้ผลงานในการทำเงินในช่วง ห้า เกมหลัง พวกเขาก็ยังทำกำไรให้นักลงทุนไปได้เพียงแค่ สอง เกมเท่านั้น และที่สำคัญ สอง เกมก็ยังเป็นเกมที่พวกเขาได้เล่นในรังของตัวเองทั้ง สอง เกมครับสำหรับราคาไม้กั้นในเกมคู่นี้เรทราคาแรกก็เปิดมาอยู่ที่ราคา หนึ่ง ลูกควบ หนึ่ง ลูกครึ่ง แต่ในตอนนี้เองราคาก็ได้มีการขยับปรับไหลขึ้นมา ซึ่งก็ได้ไหลขึ้นไปอยู่ที่ราคา หนึ่ง ลูกครึ่งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งจากกระแสในตอนนี้ก็กลายเป็นทางฝั่งเจ้าถิ่นฮีเรนวีนครับที่พวกเขาก็ได้อัตราการจ่ายราคาค่าน้ำผลตอบแทนที่น้อยกว่า ซึ่งก็อยู่ที่ราคา หนึ่งจุดแปดแปด และสำหรับกับกระแสที่ทางในฝากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้เอง กระแสที่ออกมาก็ได้มีการเอ็นเอียงไปในทางฝั่งของทีมเยือนมากกว่าเกือบทุกสำนักครับและแม้ว่าจากกระแสที่ออกมาจะได้มีการเอ็นเอียงไปในทางฝั่งของทีมเยือนอยู่ก็จริง แต่ในมุมมองของผมเองแล้วจากสถิติผลงานที่ออกมา แม้ว่าทางฝั่ง พี เอส วี ไอนด์โฮเฟ่นจะเก็บชัยชนะไปได้ สาม เกมหลังก็ตาม แต่ถ้าเรามาเจาะดูผลงานจริงๆจังๆกับผลงานในเกมนัดเยือนแล้ว พี เอส วี ไอนด์โฮเฟ่นพวกเขาก็เก็บชัยชนะมาได้เพียงแค่ สอง จาก สาม เกมหลังเท่านั้น แถมยังไม่พอในเกมนัดล่าสุด แม้ว่าพวกเขาจะชนะคู่แข่งไปได้ แต่เชื่อหรือไม่ครับว่าในสกอร์ที่ยิงได้ พวกเขาก็ไม่สามารถยิงผ่านไม้กั้นราคาที่เปิดมาได้เลย ดังนั้นในเกมคู่นี้ครับแม้ว่าทางฝั่งเจ้าถิ่นอาจจะดูเป็นรอง แต่กับราคาที่เปิดออกมาสูงขนาดนี้ ผมก็ยังคงมองว่า พี เอส วี ไอนด์โฮเฟ่นอาจจะเอาชนะเฮเลวีนไปได้ในเกมนัดนี้ แต่พวกเขาเองก็จะไม่สามารถยิงผ่านเรทราคาที่เปิดมาในราคาหนึ่งลูกครึ่งได้ครับ ดังนั้นกับเกมคู่นี้ผมจึงขอชี้ชัดไปที่ยูเฮเลวีนขอแย่งซีนทางฝั่งทีมเยือนครับ เกมคู่ที่ สอง เราก็มาอยู่กันที่ศึกจูบิแลลีกเบลเยียม โดยเจ้าถิ่นรอยัลอันเวิร์ฟพวกเขาก็จะเปิดรังรับการมาเยือนของทางด้านยูนิยงแซงกิลุส ซึ่งกับราคาไม้กั้นก่อนเกมในคู่นี้ก็เปิดมาอยู่ที่ราคาเสมอกันครับ ซึ่งถ้าเราจะมาดูอันดับตารางคะแนนในตอนนี้ ทั้ง สอง ทีมก็มีอันดับตารางคะแนนที่ใกล้เคียงกันมากๆเลยนะครับ เพราะเจ้าถิ่นรอยัลอันเวิร์ฟพวกเขาก็รั้งอยู่ในอันดับที่ สาม ของตาราง ส่วนทางฝั่งยูนิยงแซงกิลุสเอง ในตอนนี้พวกเขาก็นำเป็นจ่าฝูงของลีก แต่ทว่ากับคะแนนที่ออกมานั้น ทางฝั่งทีมเยือนยูนิยงแซงกิลุสก็มีคะแนนที่นำเจ้าถิ่นรอยัลอันเวิร์ฟอยู่ถึง สิบแปด คะแนนเลยครับ แต่ถ้าเรามาดูผลงานภาพรวมจาก ห้า เกมที่ผ่านมา ก็ถือว่าผลงานของทางฝั่งเจ้าถิ่นก็ยังคงมีผลงานที่ดีกว่าทางฝั่งทีมเยือนอยู่นะครับ เพราะอย่างน้อยๆจากผลงาน ห้า เกมที่ผ่านมารอยัลอันเวิร์ฟก็ยังมีเกมที่เอาชนะทีมคู่แข่งมาได้ หนึ่ง เกม เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ไปอีก สาม เกม ซึ่งกับผลงานใน สอง เกมหลัง พวกเขาก็บุกไปแพ้กับทางด้านคลับบูชมาด้วยสกอร์ สาม ประตูศูนย์และก็ปิดท้ายด้วยการเก็บชัยชนะจากการบุกไปเยือนเซอร์เคิลบูชมาด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูศูนย์ก็จึงทำให้ผลงานในการเก็บกินราคาทำกำไรให้นักลงทุน พวกเขาก็ยังพอมีเกมที่ทำกำไรให้นักลงทุนไปได้ หนึ่ง เกมแล้วก็เจ๊าไปอีก หนึ่ง เกมครับสำหรับผลงานของทางฝั่งทีมเยือนในตอนนี้ แม้ว่าพวกเขาจะนำเป็นจ่าฝูงของลีกอยู่ก็ตาม แต่ทว่าผลงานในช่วง ห้า เกมหลังนั้นยูนิยงแซงกิลุสก็ยังไม่สามารถเก็บชัยชนะมาจากทีมคู่แข่งมาได้เลยแม้แต่เกมเดียว โดยในผลงานที่เหลือก็มีเสมอ หนึ่ง เกมแล้วก็แพ้ไปถึง สี่ เกมด้วยกัน ซึ่งกับผลงานใน สอง เกมหลัง พวกเขาก็ยังบุกไปแพ้กับทางด้านอันเดอร์เลชมาด้วยสกอร์ สอง ประตูหนึ่งและแถมก็ยังเปิดรังแพ้กับคลับบูชไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่งเช่นกัน ก็จึงทำให้ผลงานการทำกำไรให้นักลงทุนในช่วง ห้า เกมหลังนั้น พวกเขาก็ยังไม่สามารถทำกำไรให้นักลงทุนได้เลยแม้แต่เกมเดียวครับสำหรับไม้กั้นในเกมคู่นี้เรทราคาแรกก็เปิดมาอยู่ที่ราคาเสมอกันครับแต่ในตอนนี้เองราคานั้นก็ได้มีการขยับปรับไหลขึ้นมา ซึ่งก็อยู่ที่ราคาปอปาตากลมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำผลแทนในตอนนี้ก็เป็นทางฝั่งเจ้าถิ่น ที่พวกเขาก็ได้อัตราการจ่ายราคาค่าน้ำที่น้อยกว่า ซึ่งก็อยู่ที่ราคา หนึ่งจุดแปดศูนย์ และสำหรับกับกระแสที่ทางในฝากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้เอง กระแสที่ออกมาก็ได้มีการเอียงไปในทางฝั่งของราคาเสมอและทางฝั่งทีมเยือนมากกว่าในตอนนี้ครับ ก็ถือว่าผลงานในช่วงหลังของทางฝั่งทีมเยือนก็ดูจะออกทะเลไปเยอะพอสมควรนะครับ เพราะก็ดูได้จากสถิติผลงานในช่วง ห้า เกมหลัง ที่พวกเขานั้นก็มีผลงานที่แพ้ติดต่อกันมาถึง สี่ เกมติด แถมกับผลงานในเกมที่เจอกับรอแยล อันท์เวิร์พในนัดที่ผ่านมา แม้ว่ายูยงเซงกิลุสอาจจะมีภาษีที่ดีกว่า แต่ทว่าถ้าเราไปเจาะดูสถิติในเกมนัดนั้นสถิติที่ออกมาก็เป็นทางฝั่งเจ้าถิ่นนะครับ ที่พวกเขาก็เป็นฝ่ายครองบอลและบุกได้เยอะกว่า และมาในเกมนัดนี้ยูนิยงแซงกิลุสก็ยังต้องเป็นฝ่ายบุกมาต่ออยู่ถึงราคาปอปาตากลม ก็จึงทำให้มุมมองของผมเองในเกมนัดนี้ก็เลือกจะอยู่ทางฝั่งเจ้าถิ่นรอยัลอันเวิร์พครับเพราะพวกเขาก็น่าจะมีโอกาสเปิดรังเสมอกับจ่าฝูง และทำกำไรได้มากกว่าในเกมนัดนี้ครับ ดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ ผมก็ขอชี้ชัดไปที่ยูรอยัลอันเวิร์ฟ work กว่าครับ มาต่อกันที่เกมคู่ที่ สาม กับเกมเอเดวิซี่ลีกฮอลแลนด์อีกหนึ่งคู่ โดยเจ้าถิ่น โก อเฮด อีเกิ้ล พวกเขาก็จะเปิดรังรับการมาเยือนของเฟเยนูร์ดซึ่งกับราคาไม้กั้นก่อนเกมในคู่นี้ก็เปิดมาอยู่ที่ราคาหนึ่งลูกครับ ถ้าเราจะมาย้อนดูสถิติผลงาน Head to Head ในการเจอกันในช่วง สิบ เกมหลังแล้ว ก็ต้องบอกเลยครับว่าผลงานที่ออกมานั้นเฟเยนูร์ดก็แทบจะผูกขาดเก็บชัยชนะมาได้จากเจ้าถิ่น โก อเฮด อีเกิ้ล ในช่วง เจ็ด เกมหลังเลย เพราะจากสถิติที่ออกมาก็เป็นทางฝั่งเฟเยนูร์ดก็เป็นฝ่ายเก็บชัยชนะเหนือทาง โก อเฮด อีเกิ้ล ไปได้ถึง แปด ครั้ง และก็เป็นทางฝั่ง โก อเฮด อีเกิ้ล เองที่เป็นฝ่ายเอาชนะเฟเยนูร์ดไปได้บ้างอีก สอง ครั้ง แต่ถ้าว่าถ้าเราจะย้อนไปดูในเกมที่ โก อเฮด อีเกิ้ล เอาชนะเฟเยนูร์ดไปได้นั้น เราก็ต้องย้อนไปถึงในปีฤดูกาล สองพันสิบห้า ถึงฤดูกาล สองพันสิบหก นู่นเลยล่ะครับสำหรับผลงานของทางฝั่งเจ้าถิ่นในตอนนี้ ผลงานจาก ห้า เกมที่ผ่านมา พวกเขาก็เก็บชัยชนะจาก เอ็กเซลซิเออร์ ไปได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้น ส่วนในผลงานที่เหลือก็มีเกมที่เสมอไป สอง แล้วก็แพ้ไปอีก สอง เกม ซึ่งกับผลงานใน สอง เกมหลัง โก อเฮด อีเกิ้ล ก็ยังเปิดรังเสมอกับทางด้าน อาร์เมเรซิตี้ไปด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อหนึ่ง และก็ปิดท้ายด้วยการบุกไปแพ้กับทางด้านอูเทคมาด้วยสกอร์ สองประตูต่อหนึ่ง ก็จึงทำให้ผลงานประตูได้เสียในช่วง ห้า เกมหลัง พวกเขาเองก็ยังยิงไปได้ หก ประตู และก็เสียไปอีก หก ประตูเท่ากันครับ ส่วนผลงานของทางฝั่งทีมเยือนเฟเยนูร์ดเองในตอนนี้ ผลงานจาก ห้า เกมที่ผ่านมาก็ถือว่าผลงานพวกเขาก็ยังคงทำผลงานได้ดีเลยทีเดียวนะครับ เพราะจากสถิติที่ออกมา พวกเขาก็ยังสามารถเก็บชัยชนะไปได้ถึง สี่ เกม และก็มีเสมอไปในเกมนัดเยือนเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้น ซึ่งกับผลงานใน สอง เกมหลังเฟเยนูร์ดก็ยังบุกไปเอาชนะทางด้าน ฟอร์จูน่าซิสตาร์มาได้ด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อศูนย์ และก็เปิดรังเอาชนะ เอ็น อี ซี ไนเมเกนไปด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อศูนย์ เช่นกัน ก็จึงทำให้ผลงานได้เสียในช่วง ห้า เกมหลัง พวกเขาก็ยิงไปได้ สิบสอง ประตู และก็เสียไปเพียงแค่ สอง ประตู แถมก็ยังเก็บ clean sheet ไม่ได้ถึง สี่ เกมด้วยกันครับสำหรับไม้กั้นในเกมคู่นี้ ราคาก็เปิดมาอยู่ที่ราคา หนึ่ง ลูกครับ โดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำผลแทนในตอนนี้ ก็เป็นทางฝั่งของทีมเยือนเฟเยนูร์ดที่พวกเขาก็ได้อัตราการจ่ายราคาค่าน้ำที่น้อยกว่า ซึ่งก็อยู่ที่ราคา หนึ่งจุด จุดแปดเจ็ด และกับกระแสที่ทางในฝากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้เอง กระแสที่ออกมาก็ได้มีการเอียงไปในทางฝั่งของทีมเยือนมากกว่าอยู่ในตอนนี้ ซึ่งจากกระแสที่ได้มีการเอียงไปในทางฝั่งของทีมเยือนในตอนนี้ ก็น่าจะมาจากผลงานในการเจอกันในช่วงหลังๆครับที่ทางฝั่งทีมเยือนเฟเยนูร์ดก็แทบจะเป็นฝ่ายที่ผูกขาดการเอาชนะโกเฮดอีเกิลไปในช่วงหลังๆ แต่ทว่าถ้าเรามาดูในฟอร์มของเฟเยนูร์ดในตอนนี้แล้ว แม้ว่าพวกเขาเองจะเป็นทีมที่ยังไม่แพ้ใครมาถึง ยี่สิบ เกมติดต่อกัน แต่ถ้าเราจะมาเจาะดูกับผลงานในเกมนัดเยือนแล้วนั้น ผลงานของเฟเยนูร์ดก็ยังคงมีผลงานที่สะดุดไม่ชนะติดต่อสม่ำเสมอกัน แถมยังไม่พอกับผลงานใน สอง เกมหลัง พวกเขาก็ยังเป็นฝ่ายเจ๊งราคาให้กับคู่แข่งไปทั้ง สอง เกม และมาในเกมนัดนี้ครับที่ทางฝั่งทีมเยือนก็ต้องบุกมาต่อโกเฮดอีเกิลอยู่ถึงราคาหนึ่งลูก ซึ่งในมุมมองของผมเองแล้ว ผมก็ยังคงมองว่าในเกมนัดนี้เจ้าถิ่นก็น่าจะมีสิทธิ์ที่จะเปิดรังแชร์แต้ม หรือไม่แน่ถ้าพวกเขาจะแพ้ในเกมนัดนี้ พวกเขาก็ไม่น่าจะแพ้ขาดทางด้านเฟเยนูร์ดเกินหนึ่งประตูขึ้นไปครับ ดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ ผมก็ขอชี้ชัดไปที่ยูโกเฮดอีเกิลไม่โดนยิงเบิ้ลแน่นอนครับ และก็มาถึงในเกมคู่ที่ สี่ คู่สุดท้ายของเราครับ ซึ่งในเกมนัดนี้ก็จะเป็นศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ทางฝั่งเจ้าถิ่นไบรตันจะเปิดสนามอเมริกันเอ็กเพรสคอมมูนิตี้สเตเดียมรับการมาเยือนของทัพเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งกับราคาไม้กั้นก่อนเกมในคู่นี้ก็เปิดมาอยู่ที่ราคา หนึ่ง ลูก ซึ่งถ้าเราจะไปดูสถิติผลงานในการเก็บกินราคาแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังจากราคาที่เปิดมาในราคา หนึ่ง ลูกนี้ ทางฝั่งเจ้าถิ่นไบรตันกับสถานะที่พวกเขาเป็นรองที่ราคา หนึ่ง ลูก พวกเขาก็มีเกมที่สามารถทำกำไรให้นักลงทุน ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วก็ทำไปได้เพียงแค่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์เท่านั้นจากเกมที่เปิดมาในราคานี้ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้เองกับเกมที่พวกเขาต้องออกไปเยือนและสถานะเป็นต่ออยู่ที่ราคา หนึ่ง ลูก พวกเขาก็ยังคงมีสถิติที่ดีครับ ก็เพราะว่าพวกเขาก็ยังสามารถทำกำไรให้นักลงทุนไปได้ที่ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ด้วยกันสำหรับสถิติผลงาน Head to Head ในการเจอกันในช่วง สิบ เกมที่ผ่านมา ผลก็ปรากฏว่าก็เป็นทางฝั่งทีมเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับที่พวกเขาก็เป็นฝ่ายที่เก็บชัยชนะเหนือทางฝั่งไบรตันไปได้ถึง แปด เกมด้วยกัน โดยในผลงานที่เหลือก็มีเกมที่เสมอกันไป หนึ่ง เกม และไบรตันก็ยังสามารถเก็บชัยชนะจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปได้อีกหนึ่งเกม ซึ่งกับผลงานในการเจอกันใน สอง เกมหลังไบรตันก็เปิดรังเสมอให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งและก็เป็นทางฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้เองที่กลับมาเปิดรังเอาชนะไบรตันไปอีกด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งแต่ทว่าในตอนนี้ก็ต้องยอมรับครับว่าผลงานของฝั่งไบรตันก็ไม่ดีเอาเสียเลยเพราะจากผลงาน ห้า เกมที่ผ่านมา พวกเขาก็เก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้น โดยที่ผลงานที่เหลือก็มีเสมอไป สอง เกมแล้วก็แพ้ไปอีก สอง เกม ซึ่งกับผลงานใน สอง เกมหลังไบรตันก็เปิดรังแพ้กับทางด้านทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลไปด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์และก็ยังบุกไปเสมอกับทางด้านเบอร์ลี่มาอีกด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งสำหรับผลงานของทางฝั่งทีมเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้เองแม้ว่าผลงานจาก ห้า เกมที่ผ่านมา พวกเขาก็ยังคงไม่แพ้ใครมาก็จริงครับแต่ทว่าสถิติที่ออกมานั้น พวกเขาก็เก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่ สาม เกมแล้วก็เสมอไปอีกถึง สอง เกม แต่จุดที่สำคัญที่ทำให้ผลงานมีเกมที่เสมอไปถึง สอง เกมนั่นก็คือ มันก็ยังเป็นเกมที่พวกเขาต้องเจอกับทีมยักษ์ใหญ่อย่างทัพราชันชุดขาวเรอัลมาดริดไปในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปทั้ง สอง เกมเลยครับแต่ถ้าเราจะมาเจาะดูเฉพาะผลงานในเกมลีกแล้ว ผลงานใน สาม เกมหลังแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ยังเอาชนะมาได้ทั้งแอสตันวิลล่าคริสตัลพาเลซและลูตันทาวน์ครับโดยที่ผลงานทั้ง สาม เกมที่ว่ามา แมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ยังยิงประตูรวมกันไปได้ถึง สิบสาม ประตูด้วยกันครับ เรามาต่อกันที่ line up ความพร้อมก่อนเกมของคู่นี้กันบ้างนะครับ ซึ่งในเกมนัดนี้เจ้าถิ่นไบรตันจากรายงานล่าสุด พวกเขาก็มีตัวผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บอยู่ด้วยกันถึง สิบ รายได้แก่ อดัมเวบสเตอร์ บิลลี่กิลมอร์ อีแวนเฟอร์กูสัน แจ็คฮิลเชวูด เจมส์มิเนอร์ จูริโอเอซิโซคารุ มิโตมะ เพอร์วิส เอสตูปิยาน ซอรี่มาร์ช และทาริบแลมตี้ โดยที่ในเกมนัดนี้ครับ กุนซืออย่างทางด้านโรเบโต เดซาบี้นั้น ก็น่าจะจัดทัพมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ซึ่งในเกมนัดนี้ก็จะนำมาโดยสี่มิดฟิลด์อย่าง ปาสกาลกรอส ซิมง เอดินกรา ฟากุนโน โบนานาเต้ และจาคอบโมเดอร์ โดยที่จะมีทางด้านแดนนี่เวเบกคอยยืนเป็นหัวหอกตัวเป้าคอยล่าสกอร์ในเกมนัดนี้เช่นเดิมครับ ส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้น จากรายงานที่ได้มาในเกมนัดนี้พวกเขาก็มีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บเพียงแค่รายเดียวเท่านั้น นั่นก็คือศูนย์หน้าตัวเก่งของพวกเขาอย่างเออร์ลิงเบลฮาลัน โดยที่ในเกมนัดนี้ครับกุนซืออย่างเป๊ป กวาร์ดิโอลาก็ได้จะจัดทัพให้ลูกทีมมาในระบบ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง โดยพวกเขาก็จะจัดให้โรดี้ยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวรับเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น และจะมีสี่ประสานตัวทำเกมอย่างฟิลโฟเดน เจเรมี่โดกู แบร์นาโดซิวา และเควินเดบรอย และในเกมนัดนี้ก็ยังใช้เป็นระบบ false nine ครับที่จะจับทางด้านจูเลียนอัลวาเรสยืนขึ้นมาเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าในเกมนัดนี้ครับกับไมกันในเกมคู่นี้เรทราคาแรกก็เปิดมาอยู่ที่ราคาหนึ่งลูกครับแต่ในตอนนี้เองราคานั้นก็ได้มีการขยับปรับไหลขึ้นมาไปอยู่ที่ราคาหนึ่งลูกควบหนึ่งลูกครึ่งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยที่ในตอนนี้ครับจากราคาที่ได้มีการปรับมาทั้งสองทีมก็แทบจะมีอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำที่เท่ากันอยู่ในตอนนี้ และกับกระแสที่ทางในฝากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้ครับกระแสที่ออกมาก็ได้มีการเอียงไปในทางฝั่งของทีมเยือนมากกว่าอยู่ในตอนนี้ ซึ่งก็ต้องยอมรับครับว่าปัจจัยหลักๆที่ทำให้ผลงานของทางฝั่งเจ้าถิ่นไบรตันมีผลงานที่ไม่ดีเอาเสียเลยในตอนนี้ ปัจจัยทั้งหมดมันก็มาจากปัญหาตัวผู้เล่นหลักที่ยังคงมีปัญหาการบาดเจ็บสะสมอยู่ในตอนนี้ และมาในเกมนัดนี้ครับที่พวกเขาจะต้องเปิดรังรับมือกับทีมเยือนที่กำลังอยู่ในช่วงสุดท้ายในการโค่นแชมป์อย่างเข้มข้นแถมในตอนนี้ครับแม้ว่าผลงานของทางฝั่งทีมเยือนอาจจะมีสะดุดไปในสองจากสามเกมหลัง แต่นั่นก็ยังเป็นการที่พวกเขาจะต้องออกเป็นฝ่ายออกไปเยือนทีมใหญ่ๆด้วยกันทั้งสิ้น แต่กับผลงานที่ออกมาในช่วงหลังๆครับที่ทางฝั่งซิตี้เจอกับทีมที่มีศักยภาพน้อยกว่าเมื่อไหร่รับรองได้เลยครับว่าในเกมนั้นๆมันจะต้องเป็นหายนะของทางฝั่งเจ้าถิ่นอย่างแน่นอน เพราะอย่างน้อยๆกับสถิติที่ออกมาก็อย่างที่ผมได้บอกไปแล้วครับว่าในเกมช่วงหลังๆที่ทางฝั่งทีมเยือนนั้น พวกเขาก็มักจะยิงประตูใส่คู่แข่งอย่างน้อยๆต้องมี สองถึงหก ประตูขึ้นไป ดังนั้นในเกมนัดนี้ครับด้วยผลงานและภาษีที่ดีกว่า ในส่วนตัวของผมเองผมก็ยังคงมองว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็น่าจะบุกไปเอาชนะไบรตันไปด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อศูนย์ครับ ดังนั้นกับการชี้ชัดของผมเองในเกมคู่นี้ ผมก็ขอชี้ชัดไปที่อยู่เรือใบสีฟ้านัดนี้บุกมาล่าชัยครับ ก่อนที่เราจะจบคลิปของเราในวันนี้ เรามาสรุปแนวทางการชี้ชัดที่ผมและทีมงานศุภชัยได้ฝากให้ไว้เป็นแนวทาง <coughs> อีกรอบครับ <coughs> ก่อนที่เราจะจบคลิปของเราในวันนี้ เรามาสรุปแนวทางการชี้ชัดที่ผมและทีมงานศุภชัยได้ฝากให้ไว้เป็นแนวทางก่อนนะครับ เกมคู่แรกฮีเรนวีนจะเปิดรังพบกับ พี เอส วี ไอนด์โฮเฟ่น ซึ่งกับแนวทางของผมในเกมคู่นี้ ผมก็อยู่ทางฝั่งเจ้าถิ่นฮีเรนวีน โดยให้ลองทางฝั่งทีมเยือนไปที่ราคาหนึ่งลูกครึ่ง เกมคู่ที่ สอง ครับ รอแยล อันท์เวิร์พจะเปิดรังรับการมาเยือนของยูนิยง แซงกิลุส ซึ่งกับแนวทางของผมเองในเกมคู่นี้ก็ให้อยู่ทางฝั่งเจ้าถิ่นรอแยล อันท์เวิร์พโดยให้รองทางฝั่งทีมเยือนยูนิยง แซงกิลุสไปที่ราคาปอปาตากลม เกมคู่ที่สาม โก อเฮด อีเกิล จะพบกับทางด้านเฟเยนูร์ดซึ่งกับแนวทางของผมเองในเกมคู่นี้ก็ให้อยู่ทางฝั่งเจ้าถิ่น โก อเฮด อีเกิล ครับ โดยให้รองทางฝั่งทีมเยือนไปที่ราคา หนึ่ง ลูก คู่สุดท้ายไบรตันจะเปิดรังพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งกับแนวทางของผมเองในเกมคู่นี้ก็ให้อยู่ทางฝั่งทีมเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้โดยให้ต่อทางฝั่งเจ้าถิ่นไบรตันไปที่ราคา หนึ่ง ลูกควบ หนึ่ง ลูกครึ่งครับ และสุดท้ายนี้ก่อนจะจากกันนะครับ หากพี่ๆท่านใดมีเกมคู่ไหนที่อยากให้ผมหาข้อมูลหรือวิเคราะห์เพิ่มเติม ก็สามารถแอดไลน์มาได้เลยนะครับ ที่ ไลน์ แอด เอส เจ็ดสี่ ตัว หรือสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นให้ไว้ได้เลยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์ฟุตบอลในค่ำคืนนี้ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง กดหัวใจ เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้ากับช่องศุภชัยบอลเด็ดกับแนวทางดีๆสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ